มาแล้วทุกคน โอ้ย ตกทางหนึ่งหาทางหนึ่ง โอ้ คือตาและตามเบิ่ง ปลาปิ้งเฮาก็ถือว่าค้างไฟเรียบร้อยทุกคนเลย ยังสองปิ้ง เหลือเลย ได้หลายขนาดเลย มีปลาเสริมพร้อมนะ สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่กำลังติดตามและรับชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SouphanBanna เด้อพี่น้องเด้อ คลิปวิดีโอนี้ก็สิได้เข้าป่าหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลย มาวันนี้ก็มากับทีมงานอยู่สองคนนะ มากับพันเติม เฮาไปยามแหหมูก่อนทุกคนเลย เฮาไม่ได้ยามมา 2 อาทิตย์แล้วได้ ไปลุยกันเลย ไม่ได้ยามแหมา 2 อาทิตย์เลย ทีมงานเฮา ทีมงานนายพรานปลาซิวบ่ นี่ทุกคน กำลังสิเอาใส่แหวนะ สามด่าง มันมีแนวไปเลย หมูมาเลยแถว มันมีฮอยหมูเลย โอ้ คันนี้ดอกต่ำเลย นี่คันนี้ครับทุกคน สามด่าง บ่ถืก แล้วก็สิได้ออกไปเสิร์กกงไห้ก่อนทุกคนเลย บ่อนกงไห้กับบ่อนเขานายพรานปลาซิวนอนเลยนะ ใกล้ๆ กันเลย กงไห้แล้วทุกคนเลย กงไห้ก็อยู่ในทางนี้เลย เดี๋ยวก็สิหาบ่อนเฟิกก่อน จักสิมีไปเข้าเลย กงไห้ก็ นกใหญ่ยันภูเขา มีแต่นกปลิวหรือนกขอด เขาก็เล่น เดี๋ยวหาบอลอยู่ก่อนทุกคน กับเกมเครื่องมือ สอยนกลงเลยทุกคน นกปลิวทั้งหมดเลย มีนกใหญ่ นี่ เห็นแต่คน โอ้นี่ทุกคนนี่ แต้มงามๆเลยแต้มนึงเก็บก่อน โอ้หมดตึกเลยแต้มที่สองทุกคนเลย เอาเก็บแต้มก่อน เก็บตัวก็เล่นก่อนทุกคนเลย ลอยลอยลงเลย ตัวก็เล่นน้อยนะ หาเห็นหรือบ่แล้ว ตกลงนี่ก็เล่น หายากขนาดนั้นมันน้อย สรุปแล้วก็บ่เห็นซ้ำนั่น แต่มา ทั้งที่เป็นแปลนอยู่นะ หาเบิ่งก่อน เห็นบ่เห็นกัน ต้องหา สุดความสามารถ สอยกระเล่นลงแล้วทุกคน กับตัวเก่าเป็น เนาะ ห้ากับตัวเก่าทุกคน สี่กับตัวเก่า ตัวสองตัวแล้วกระเล่นตัว หาเก็บก่อน ก็ชัดเจนแล้วว่าอยู่แถวนี้ อยู่แถวไหน โอ้โห มีหมดแล้ว ก่อนก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ สองตัวบาดเดียวเลยทุกคน อ้าวถือว่าการหาอาหารแรงค่อยกะถือว่าพอได้กินแรงแล้วแหละ แต่มันบ่เห็นตัวใหญ่เลยทุกคน มัน มีแต่นกน้อยๆกับนกขอดนะเขา ก็มีที่จะสอยไปเลย เพราะมัน บ่เห็นนกใหญ่เขา เป็นนกกระโตงนกอย่างพวกเขาเลย เขาแต่นกขอด กับตัวเล็ก สอยพอสมมาตรพอโคนแล้วก็ ค่อยกะสิได้พักก่อน เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นเช้าก่อนบางทีก็ นี่เลยก็ไปหาเขาในพานไปซี่ก่อนกินน้ำกินในน้ำทีมงานเอาก่อน แล้วจึงเข้ามาต่ออีกเข้ามารอบหน้านี่สอยอันตัวใหญ่ๆนี่แหละ ก็สิไม่ได้สอยและก็เล่นกับ นกคอดนะ ไปหาทีมงาน เขาในผ่านปลาซิว อยู่จะคืนแล้วก็สิได้มากินข้าวกินน้ำนำทีมงานในผ่านปลาซิวแล้วทุกคน โอ้ นอนพักนอนเศร้าเลย โอ้ พอดีเลยนะทุกคนเลย นี่ปิงพอโหลด โอ้
กินหมูเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ มาถึงยามแท้ข่อยนี่
หมานบอกเนี่ย
ปิงป่า น้ำอ้อยหน้าก็มีวันนี้นะนายพัน
ไม่มีเลยเยอะอยู่ได้มาไหม
โอ้โหย
มาดีกว่า เยอะน้อยนาดิ
มันเห่าบ่มันกระโตงว่ะ
ตอนเช้าพูน ก็เหาะก็เห่าอะไรสองโตอะไรชาวไม้
เสาได้ก็เหาะสองโต
เอาได้
ทั้งน้องเป้าทั้งเหลืองเสาเนี่ย เริ่มสูงนะ
โอ้ปิ้งแล้วนี่ก็ค่อยกินแล้วแหละ
เออ
มันโอ้ย สภาพมันมีว่าพื้นรถ
ปลาสาม สี่
5 บาท
ห้า
เท่านั้นมา5 โต5 บาท5 โต
เอาปาน
ตอนไปเชิง
บ่จะพันมานอนเดียวว่าเลยนะ
จังว่า
หากมาฮอดบ่
เออมาฮอดมาฮอด
เออนอนเดียวกินข้าวเล่มเดียวนี่ปิ้งปลานี่
โอเคโอเค
ปิ้งลูกก็จะเบอร์หนูวายบ่ไปเจ้ารถ
ได้หลายตัวต้นหนูเนาะ
เออกลับดิ ไปปีไป จะพูดมือนำกัน
ปี
นอนเดียวแลกกินข้าวเดียว จากมูลหลายคน เออผ่านวาดเป็นในหมูป่าโอ้ย
หมอเนาะ
เออนอนไกลเดียวพี่เอิญได้ กระทืบตีนจะเป็นแต่เช้านี่
คือสีเธอป่ะ
เออ
ไปเลิศนะหมูป้า
ทั้งหมูทั้งฟาด
ทั้งหมูทั้งป้านอยู่แถวนั้นแถวนั้น
นี่ฟาดอยู่นี่ความลงมานี่เลยดิ
เออ
ฟาดนะ
เอ๊ะเพิ่นละแขนเนาะ
อืม
แขนเลยแต่นี้ มาครับมาพบในพันทีมงานในพันสี่เฮาก็สิได้มาแจมน้ำ เขาทีมงานเพิ่นนี่แหละเอากะข้าวกินน้ำอยู่นี่แหละ
เออข้าวเดียวเลย
เดี๋ยวพอดีนี่ป่าปีงแล้วเรียบร้อยเกิดสิได้ค้างก่อนวันนี้ทุกคนเลย
ไปกันเนาะ มีลุกไปเลย อันนี้บ่ห่างนะ โอ้ย
ใจเนาะ ปิ้งปลาก็ทุกคนเลยกูได้ป้าไปแซ่บเลยนะ
มันคักได้ป่า
ย่างแบบนี้บ่ ตั้งมันจะแบบนี้บ่
นั่นเลย เอาไปนั่นแล้วเอาเพื่อเป็นเฮาคือหลายก็มีรอดได้
ครับเลยเนาะปีป่าโอ้ยน้ำอ้อยนาแก้มเนี่ยเนาะ
เตละโม
โทรปั่นมาชงแล้วได้
<laughs> โอ้ยแล้วแหละ
ปั่นเอา น้ำอ้อยนามาชงกันแน่ แก้มปีป่านี่ นี่ ตักเรียบร้อยไปดิ
ทำไปชิวเพิ่นมัน ป่าปิ้งเฮาก็ถือว่าขางไฟเรียบร้อยทุกคนเลย อย่างสองปิ้ง เหลือเลยได้หลายขนาดเลย มีประเสริมพร้อมนะ หลายปิ้งไป ก็คักเลยนี่ พอ หลังจากที่ ออกไปเจอทีมงานในพันประซิวแล้วก็ เอามาฝึกมาไม้ต่ออีกทุกคนเลย ทาเบิ่งนกใหญ่เขา แต่ตอนนี้บ่เห็นนกใหญ่เขาเลยนะมีแต่นกน้อยกับนกกระลิ่วเขา กับตัวก็เล่น ก็มีท่านได้สอยทุกคนนะ ถ้าเบิ่งนกใหญ่เขาก่อน เพราะว่าแนวกินแรงเขาก็ถือว่าได้แล้ว มีทั้งป่าเนี่ย และก็นกกระลิ่วตัวก็เล่นเนี่ยก็ได้แล้ว สิทายิ่งตัวใหญ่ๆเลยมัน เป็นนกกระโตงนกเป่าก็ หรือนกเลิงก็สอยๆเบิ่งอันเห็น มาให้ก็เยอะหมดเลย นกปลิวเขาเลย ก็ค่อนข้างเฮาดูอยู่นะนกปลิวนะ ติดตามต่อไปทุกคนเลย สอยของลงเลยทุกคน ตกเลย ก็เหาะก็เหาะ มาแล้วทุกคนโอ้ยตกทางหนึ่งหาทางหนึ่ง โอ้ อีตาแล้วตามมือ เอามาแล้วแต้มนึงทุกคนเลยคอยกัน ตกกระจรทุกคน ห้องยับไปยับไปเลยห้อง แก๊ก แก๊ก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 ไปเลย ยับไปเรื่อยๆทุกคน บ่เห็นนกบ่เห็นกระเหาะเขาเลยทุกคน ก็สิได้ย่างออกไปเจอทีมงานเขาก่อน ว่าจะมีเพิ่มมาแล้ว ให้จะเบิดแล้ว ล้นหลายเลย ข้าวเดียวมดมาให้ดิไม่นี่ยังเบิดไว้ ยอมเลย
ได้บ่
เรื่องนี้เสพานเติมมาเลยทุกคนจมปุ่มมาจากจมไปแล้วเนาะ
เคยคิโตะมูได้ไหน เคยคิโตะมูได้ไหน แม่นบ่ อันยิ้มอยู่ละแม่นแล้วน่ะ
กินข้าว คือบ่กินข้าวแล้วก็มาบ่พันเติม
กินข้าวแล้วมากินข้าวตั้งแต่เช้า
โอ้ย
พอไปเลย พอเลย เจ้าจะยิงโป่งๆเลยแม่นบ่ เจ้าไปได้ยิงที่บ้านบ่
ทุกคนกินข้าวกินน้ำนำกันนี่
นี่กินกันหมดละ
ปันทุนเลย นักกินกันเมื่อล่ะ
ย่างแต่วิ่งป่า
โอ้ยบ่าวาดมาหลังอีจะบ่าวาด
พากินอาหารดี
ฮึในเลย ได้ไปเลยเนี่ย
เห็นบิน
เห็นบิน มันเป็นในเรื่องว่าได้แล้วบ่ในเรื่องเนี่ยไม่กี่โตเอามาไว้นั่นนะ
ยัง
ย่างบ่
มันตกแล้ว
ตกแล้ว
ตกแล้วมันห้องแล้ว หาไม่เห็นมา
เดี๋ยวจังน้อย
มันฮ้อง มันฮ้องก้องก้อยก้อย
แนวนั้นบ่ซา ทางทีมงานเฮาก็กำลังย่างไปเบิ่ง เห็ดบินบ่บ่วาดเพิ่นว่า จักสิแม่นหยังแหละ เพิ่นว่าเพิ่นสอยตกปูข้างแหน่ว่าได้ยินเสียงฮ้องแอ๊กแอ๊กแอ๊ก พากันไปหมด6คนเลยเด้ ทีมงานเฮารอบนี้ ก็ย่างนำหลัง ทีมงานเฮาย่างไวขนาดทุกคนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย ปะฟงฟงฟงไปเลย ทุกคน ตอนนี้บวาดเห็นแสงตาจากแสงตาเป็นเยอะๆเพิ่นว่า
ง่ายจะได้ตาไง
โคมหอหกโคมจุ่มซะนี่เลย
เอาเด้อ
เนี่ยกูมาเลยตอนนี้ก็ฮอดกงไม้ที่บาวาดเพิ่นซอย พญาเขาบินทุกคนเลย หรือว่าบางล้านะ ทีมงานเรากำลังดานากันเข้าไปหาเลย ถือว่าตามประสบการณ์ที่ค่อยเคย ได้ผ่านมาถือว่าร้อย แต่ปัญหาสิเห็นหรือบ่เท่านั้น ไปเอาไปหาไปนำกันเลย ทีมงานเราก็ถือว่ายอมเลย มันหกอีหลีคนเลย หกแล้วก็ จักเซิงเลอเซิงเลอนะ ท่านว่ามีหมาเฮาไปหานี่คือสิได้ดอก แต่ว่าความมั่นเจอนี่ก็อ่านประมาณ 99.99% แหละเรื่อง ที่ว่าตายนะสัตว์นะ
หมาจันกงมานี่ จูบให้
ถือว่าการหาอยู่หากินของข้อยและทีมงาน6คนก็ ถือว่ามานี่ได้เพิ่นๆเลยข้อยก็ได้ กระเหาะแน่ แล้วก็ผ่าน วาดเพิ่นซอย พญากระเหาะบินเพิ่นเลย แล้วก็ไปนำหาก็ถือว่ามีได้โตซะมัน6อีหลีนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านได้รับชม ไว้เพียงแต่เท่านี้ซะก่อน คลิปหน้า EP หน้าพบกันใหม่เพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้